ก็คือไม่มีอือหือเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เย้ ได้แล้ว และแล้วเราก็ได้ของขวัญให้ป้าแวนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง GAMVANFAMILY กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่กับน้องลลิณก็จะพาน้องลลิณไปทำงานด้วยค่ะ ปกติเวลาแก้มไปกรุงเทพเนี่ยจะไม่ค่อยพาลูกไปด้วย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะคะ ซึ่งวันนี้Anacollyก็ไปตั้งบูธด้วย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีภารกิจเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนฝากติดตามดูด้วยนะ เพราะว่าแม่ก็ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวมาชมกันค่ะค่ะนี่ได้มาแล้วน้องลลิณหิวข้าวแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้เป็นเสบียงให้กับทีมงานของเราด้วย แล้วก็เดินทางกันต่อเลยค่ะลุยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์กันแล้วนะคะทุกคนก่อนออกไปทำงานทุกวันเลยค่ะ ก็ลืมไม่ได้เลยแก้มต้องกินคู่นี้นะคะ Anacolly คอลลาเจน โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Acerola Cherry วิซี กินคอลลาเจน สอง แคปซูล วิตามินซี สอง แคปซูลทุกเช้าเลยนะคะ นี่เลยตัวนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ของเราด้วย มีพี่แก้มบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ นี่นะคะคอลลาเจน สอง แคปซูลค่ะทุกคนแล้วก็วิตามินซีอีก สอง แคปซูลจ้า แล้วก็กินไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แนะนำกินสูตรนี้เลยนะคะ เป็นสูตรที่แก้มกินแล้วก็เป็นสูตรที่พี่แก้มบุ๋มกินด้วย จะได้ผิวออร่าเรียบเนียนกระจ่างใสแน่นอน ที่สำคัญต้านอนุมูลอิสระได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ พร้อมลุยสำหรับวันนี้แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์กันแล้วนะคะ บูธของ Anacolly นะคะ อยู่ชั้นสองค่ะทุกคน เดินมาหันซ้ายมือนะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขึ้นมาชั้นบนก็จะมีหลายๆร้านมาออกบูธกันเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ บูธของ Anacolly ค่ะ นี่ ก็จะเห็นพี่แก้มบุ๋มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแก้มด้วยนี่นะคะ เรื่องผิวแก้มบุ๋มเลือกแล้วต้อง Anacolly เท่านั้นค่ะ นี่ เสร็จงานวันนี้แล้วค่ะทุกคนแต่เรายังมีภารกิจสำคัญนะคะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แม่แก้มกับน้องลลินก็เลยจะต้องไปตามหาของขวัญให้ป้าแวนกันค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะว่าแก้มกับน้องลลินเนี่ยจะไปตามหาของขวัญให้พี่แวนที่ไหนค่ะ เราอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าแม่แก้มกับน้องลลินจะตามหาของขวัญให้ป้าแวนได้ไหมค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยก็คือคู่แฝดของป้าแวนเลยนะคะ มีป้าแวนสองพามาช่วยเลือกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่งานยากเลยทุกคน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรให้ป้าแวนดี แล้วก็ล่าสุดผู้ช่วยของเราก็คือหลับไปแล้วค่ะ ผู้ช่วยหลับปุ๋ยเลยค่ะ ทิ้งคุณแม่เดินเลือกอยู่คนเดียวนะคะ คือเราอะป้าแวนก็คือมีไม่กี่อย่างที่อยากได้ ก็จะมีหมวก มีเสื้อผ้า มีรองเท้า แล้วก็ชุดออกกำลังกายอะไรแบบนี้ที่เขาอยากได้ ซึ่งสิ่งที่เขาชอบที่สุดอะคือรองเท้า ประเด็นก็คือพ่อมีหลายคู่มาก แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พ่ออยากได้รุ่นอะไร ตอนนี้กำลังดูค่ะว่าป้าแวนแชร์รองเท้าอะไรไว้ ป้าแวนแชร์รองเท้าคู่ไหนไว้บ้างนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ป้าแวนแชร์ไว้ เดี๋ยวเราไปตามหากันค่ะว่าจะมีคู่นี้ไหม ก็คือไม่มี
ที่สิ่งที่เขาอยากได้
สีที่เราอยากได้อะไม่มี
ไม่เข้าในไทย
ไม่เข้าในไทยเลยค่ะ มันต้อง pre-order
แต่สีแต่สิ่งที่เข้าในไทย
สีที่เข้าในไทยวางจำหน่ายพรุ่งนี้
โอเค
อือหือ ถ้าเกิดว่าพี่แวนอยากได้อีกอะน่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ปะ เพราะว่ากระเป๋าสตางค์ใบที่พี่แวนใช้อยู่อะใช้ตั้งแต่เตรียมทหารแล้ว ซึ่งมันนานมาก อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้อาจจะไปซื้อกระเป๋าสตางค์ให้พี่แวนกันใหม่ดีกว่า ไปค่ะ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน สีดำหรืออันนี้เหรอ อันนี้เหรอลูก อันนี้ใช่ไหมคะ โอเค ผู้ช่วยตื่นแล้ว ชอบไหมลูก เอาให้ป๊าป๊า เอาไหม ชอบ
โอ้เรียกม้าเลย
<laughs> ป๊าป๊า อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ค่ะราคาเต็มอยู่ที่ สามพันเก้าเก้าสิบค่ะ
สามพัน เอาใบนี้ค่ะ เย้ แล้วดินแยกก่อนให้ป๊าป๊า เย้ ได้แล้ว และแล้วเราก็ได้ของขวัญให้ป้าแวนแล้วค่ะ เย้ก่อนแล้วลิน เย้
ว้าวจัด โอ้โห
แม่ชอบแบบนี้เนี่ย พ่อจะชอบแบบแมนแมนกางเกงเสื้อยืดรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างนั้นแต่แม่ชอบแบบนี้พี่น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 ี่แล้วลินพี่เขาพับไว้
เฮ้ยผิดข้างอะลูก
ป้าถอดผิดข้างอะลูก อ่ะไหนหนูลองคู่ไหน
อันนี้ไหมลูก
ป๊าป๊าไม่ได้รองเท้าก็ลูกสาวได้แทนนะครับ พอแล้วลูก
จบภารกิจวันนี้แล้วนะคะ เราก็ได้ของครบถ้วนเลยได้ของขวัญไปให้ป้าแวนด้วยในวันวาเลนไทน์แล้วก็ได้ของขวัญกับลูกสาวด้วยนะคะ ของน้องลลินด้วย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามเรามาดูเราจนจบคลิปนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง GAMVAN FAMILY ไว้ด้วยนะคะ อี พี หน้าจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ